ครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเรื่องวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับมาเลาะบ้าน โคกลางนี่วันนี้ตำบลโคกสว่างตำบลผาน้ำย้อยครับบอกตำบลโคกสว่าง ตำบลผาน้ำย้อยครับพี่น้องอำเภอหนองพอกครับเพิ่งกำลังแห่บั้งไฟนะครับแห่เสือบั้งไฟอยู่ครับ เมื่อขบวนเงาดิครับ เบื้องหลังครับ รถ ขบวนแรกออกไปแล้วออกมาก่อนแล้วครับนี่ เป็นรถใหญ่นะครับ รถบั้งไฟครับพี่น้อง กำลัง เหลือขบวนมาอยู่ บางขบวนก็กำลัง ในสนามโรงเรียนครับพี่น้อง นี่เป็นถือว่าเป็น ขบวนแรกขบวนแรก กำลังเริ่มมานะครับเนี่ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็นแต่งตัวสวยๆงามๆก็เพิ่งก็ตั้งเจอแต่เช้านะพี่น้อง อ่าถ้าเบิ่งว่า มาได้ ขบวนนี้ยาวเยอะครับแต่นี่ไป โอ้ละถ้าพวกก็เป็นโรงเรียนครับประมาณ อ่าสามสี่ร้อยเมตรครับ เป็นสนาม อ่าสภโคกสว่างครับ ขบวนก็ช้าได้จักหน้อยครับพี่น้อง เพราะว่า ขบวน อ่า รถใหญ่นะครับ บ้านโคกลางครับมิตรภาพ ที่ นี่เป็นขบวนขบวนแรกครับพี่น้อง สำหรับการแต่งตัวของแฟนซีต่างๆนะครับของนักเรียนก็หลากหลายครับ หลากหลาย นี่คือความ สามัคคีนะครับในชุมชนครับ ในห้องเจ้าง้อดิครับ <laughs> เจ้าง้อก็ได้ เอ่อรถฉุกเฉินก็ได้พี่น้อง ฉุกเฉินก็ได้เลย นักมวยก็ได้นักมวย นักมวย นักมวยนักกีฬา แต่ว่าสลากกินแบ่ง อันนี้เป็นขบวน ยมบาลบ่นี่ <laughs> พญายม หลากหลายครับพี่น้อง อันนี้ ขบวนเรือจำเรือจำผู้กลาง <laughs> เอาเต็มที่ นี่ขบวนเรือจำนี่เนี่ย <laughs> นักโทษป่ะ เออ เอโซนโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาบ่ เออเอาเต็มที่ นี่ ขบวนเสืองนี่ครับพี่น้อง ฟอนเสืองเนี่ย แต่ตัวสวยงามนะครับ ขบวนนี้ฟอนเสืองหลายๆครับเนี่ย ทำเลยครับ แต่การหอนแต่ก็ก็ ผู้ฟ้อนก็สู้ ขนาดฮาวขนาด เขาขบวนนี้ ผม ยุสวัสด <laughs> ปลายมัน ผมแมวยุส วัสด นี่หลากหลายครับพี่น้อง เราก็ต้องหิวได้หิวน้ำเลย
ไอ้ไอ้นาวินบ่มาบ่
มา ครับ
บอกแล้วมา
ครับครับครับ อันนี้ก็เป็นขบวนกองยาวครับ เป็นขบวนกองยาวเสริง
เออ
นางรำครับ
อันนี้ของของโซนหนึ่งเบิดฮอดสุด
ครับ คณะของยาวมาจากหนองพอกครับน้อง หมูเนี่ยหมูเนี่ย หมูในขนาดนี้ ลากหลายครับนี่ขบวนผาแดงในครับนี่ ขบวนผาแดงในครับนี่ เอาผาแดงล่อนี่นางไอ้ก็งามด้วยนี่ <laughs> นี่ขบวน เศรษฐกิจพอเพียงครับ ตามด้วยเศรษฐกิจพอเพียง นี่ของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลผาน้ำย้อยครับสนับสนุนบั้งไฟแสน หนึ่งบังครับ นี่เป็นเศรษฐกิจพอเพียง นี่เป็นขบวน
องให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่าน ผู้ชายแม่สัก ส่งข้อพี่หน่อยนะ ว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ พี่จะจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ เป็นคน ท้ายไม่มีลูกไม้ดอกหน้าคนดี
ขบวนแรกครับขบวนแรกกำลังเข้าสู่ สนาม สถานีตำรวจภูธรโคกลางครับโคกสว่างครับ กำลังเขินกำลังเขินไปพูดนะครับ พี่น้อง ทางที่สองนี่ครับ ที่ท่านออกมาจากโรงเรียนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นครับ ครับขณะนี้บ่าวผู้ไทยแว่งก็ล่อขบวนที่สองครับขบวนที่สองกำลังกำลังเขินเข้ามาครับกำลังเขินเข้ามาทางนี้ทางไงครับทาง ถนนลาดยางไปครับออกมาจากโรงเรียนครับ เอาเบิ่งว่าหลากหลายเลยครับนี่น้อง อันนี้ก็เป็นขบวน ฟ้อนเทพเพลงนี่นี่ ถือว่าเป็นขบวน สุดท้ายครับนี่ นักลำก็ได้รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เลยเมื่อครับนี่ อากาศร้อนเอาครับแต่ร้อนอยู่แต่ว่ามีลมกระโชกอยู่ครับ เดี๋ยวคลายความร้อนลงแด่ ครับขณะนี้ป้าผู้แทนแว่งก็ยืนบริเวณกลางบ้าน โคกกลางครับโคกกลาง ผาน้ำย้อยครับ
เธอแลกให้รอ สี่ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบ มาพบที่เมืองลูกต่อ ทุกทุก ที่แลกมา เฝ้ารอ เชื่อใจ เสมอว่าเธอนั้นแค่กัน
นี่เป็นขบวนว่าสุดท้ายครับพี่น้อง ขบวนแห่นะครับแห่ของ ยัง รถสามคันนะครับ
ที่คอยนั่งนับ ทุกคืนทุกวัน
ถือว่าเป็น ถ้าถือเจอคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ บ่าวผู้ใดแว่งเอาคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับ
หวนคืน ที่เดิมที่เธอจากลา
คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
นี่ห้าปีกว่า ก็ยังไม่เห็นแต่เงา ไปอยู่ที่ไหน